ลิ้นจี่ ลิ้นจี่สวย สวยกันเนี่ย ซื้อ ซื้อข้าวโพด วันนี้จะทำหมูกระทะกิน จะการดูผักกันเที่ยวห้างโลตัสจ้า ซื้อของไป ลูกสาวแม่ก็ถือ ตะกร้า ตาม แค่นี้กันนะจ้าพี่น้องจ๋าหมูกระทะตอนเย็นจ้า นี่ ส้ม เออน้องอ่ะ โอ้นนสวย น่ากินน้ำม่วงก็สวยจ้ะ ลิ้นจี่ งามเลย ตัดเป็นระเบียบสวยงาม โลตัสจ้า เที่ยวห้างโลตัสจ้า ซื้อของไป ลูกสาวแม่ก็ถือ ตะกร้าก็ต้องโอ ส้มโอจ้า ลำไยน่ากิน ลำไย ตาม แค่นี้กันนะจ้าพี่น้องจ๋า สวยงามค่ะ ที่โลตัสค่ะ อ่า นี่ เดี๋ยวมาซื้อ น้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยว เออน้องอ่ะ โอ้นน สวยงามสวยงามค่ะ เดี๋ยวมาซื้อ น้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยว ลำไยอยู่ที่คำมะม่วงก็สวยงาม สวยงามพระรามแปดสวยงามพระรามเก้า ดูผักค่ะ ก็สวยงาม นี่จ้ะ พวกผลไม้จ้า ผลไม้สวยค่ะ ผลไม้สวย น่ากินน้ำม่วงก็สวยจ้ะ ลิ้นจี่เดี๋ยวไปซื้อพันท้ายนรสิงห์ก่อนนะคะ เงินซื้อไม่ ไปซื้อ เดี๋ยวมาซื้อ น้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์ สวยงามค่ะ เที่ยวกันค่ะ อืม สวยงามค่ะ เที่ยวกันค่ะ อืม ลำไยอยู่ที่คำมะม่วง สวยงามค่ะ เที่ยวกันค่ะ อืม สวยงามสวยงามค่ะ นี่ก็ทำโอ ส้มโอจ้า ลำไยน่ากิน ลำไย น้องจ๋าเดี๋ยวดู ป้ามาซื้อวันนี้จะทำหมูกระทะกินจ้ะ ทำหมูกระทะรสชาติสวยงาม สวยงามพระรามแปดสวยงามพระรามเก้า ดูผักค่ะ สวยงาม สวยงามค่ะ เที่ยวกันค่ะ อืม ตาม แค่นี้กันนะจ้าพี่น้องจ๋า ซื้อกระโพด วันนี้จะทำหมูกระทะกิน ที่การดูผักกาดสวยงาม สวยงามพระรามแปดสวยงามพระรามเก้า ดูผักค่ะ สวยงาม น้องจ๋าเดี๋ยวดู ป้ามาซื้อวันนี้จะทำหมูกระทะกินจ้ะ ทำหมูกระทะรสชาติ ตาม แค่นี้กันนะจ้าพี่น้องจ๋า ลำไยอยู่ที่คำมะม่วงก็ท้ายค่ะ ตามกินตอนเย็น ท้ายค่ะ ตามกินตอนเย็น เออน้องอ่ะ โอ้ยน เดี๋ยวมาซื้อ น้ำจิ้ม พันท้ายนรสิงห์ เดี๋ยวก็ทำโอ ส้มโอจ้า ลำไยน่ากิน ลำไยมาทานตอนเย็นจ้า นี่ ส้ม ไป ลำไยอยู่ที่คำมะม่วงก็สวยงาม ตัดเป็นระเบียบสวยงาม เด็ดตาจ้า น้องจ๋าเดี๋ยวดู ป้ามาซื้อวันนี้จะทำหมูกระทะกินจ้ะ ทำหมูกระทะลูกรักสวยงาม สวยงามพระรามแปดสวยงามพระรามเก้า ดูผักค่ะ สวยงามนี่ก็ต้มโอ ส้มโอจ้า ลำไยน่ากิน ลำไยไปซื้อพันธุ์ไม้เราสิ่งก่อนนะคะ เงินซื้อไม่ ไปซื้อ เออน้องอ่ะ โอ้นนไป ลำไยอยู่ที่คำมะม่วงก็ไปซื้อพันธุ์ไม้เราสิ่งก่อนนะคะ เงินซื้อไม่ ไปซื้อ นี่จ้ะ พวกผลไม้จ้า ผลไม้สวยค่ะ ผลไม้ลูกจะทำ หมูกระทะตอนเย็น นี่ ทำหมูก็ทำโอ ส้มโอจ้า ลำไยน่ากิน ลำไย ลำไยอยู่ที่คำมะม่วงก็ซื้อ ซื้อข้าวโพด วันนี้จะทำหมูกระทะกิน จะการดูผักกันไปซื้อพันธุ์ไม้เราสิ่งก่อนนะคะ เงินซื้อไม่ ไปซื้อ สวยงามสวยงามค่ะ ซื้อ ซื้อข้าวโพด วันนี้จะทำหมูกระทะกิน จะการดูผักกัน นี่จี นี่จีสวย ดูกันเนี่ย ดูสิคะดู ความสวยความน่ากินของโลตัส เออน้องอ่ะ โอ้นนซื้อ ซื้อข้าวโพด วันนี้จะทำหมูกระทะกิน จะการดูผักกันก็ทำโอ ส้มโอจ้า ลำไยน่ากิน ลำไย น้องจ๋าเดี๋ยวดู ป้ามาซื้อวันนี้จะทำหมูกระทะกินจ้ะ ทำหมูกระทะลูกซื้อ นี่จ้ะ พวกผลไม้จ้า ผลไม้สวยค่ะ ผลไม้ ลำไยอยู่ที่คำมะม่วงก็ท้ายค่ะ ตามกินตอนเย็น งาม ตัดเป็นระเบียบสวยงาม เด็ดตาจ้า นี่จี นี่จีสวย สวยกันเนี่ย